Just a
ผมสยามเตียวตานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัท TKC ครับนี่มีการเซ็น MOU เป็นการร่วมมือระหว่าง TKC กับอีก 3 พันธมิตร มีบริษัทโซวิสบริษัท eMart บริษัทบอมเบอร์แลซึ่ง MOU เนี่ยจะเป็นการลงความร่วมมือ Smart Airport หรือสนามบินอัจฉริยะ และต่อยอดไปที่ Smart Building แล้วก็ Smart City Smart Solution เนี่ยประโยชน์ของมันนะครับมีหลากหลาย สิ่งที่ประสบความสำเร็จกับพันธมิตรเราเนี่ยก็คือ Smart Airport เราเอา Solution เนี่ยไปเพื่อบริหารจัดการในการ manage flow ของ passenger เพื่อให้ passenger เนี่ยสามารถที่จะใช้เวลาน้อยที่สุดในการผ่านกระบวนการในการเช็คอิน ในการผ่านตมในการเอ็กซเรย์เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินได้โดยใช้เวลาได้อย่างน้อยที่สุด หลังจากที่เรามีพันธมิตรเพิ่มขึ้นมาอีกราย เรา TKC สามารถจะให้บริการด้าน Smart Solution ได้อย่างครบวงจร มีทั้งถ้าเกิดว่าทางกลุ่มลูกค้าเนี่ยต้องการข้อมูลที่เป็น accuracy สูงๆ เราก็จะมี solution แบบหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าค้าเนี่ยต้องการ solution ที่ไม่ต้องการมี accuracy สูง แล้วก็มีการลงทุนที่น้อยลงครับเราก็สามารถให้บริการได้อย่างครอบคลุม จากตรงนี้สิ่งที่ประสบการณ์ที่เราทำร่วมกับลูกค้าเราประสบพันธมิตรเราเนี่ยเราประสบความสำเร็จเราจะต่อยอดนะครับไปทางลักษณะที่เป็น Smart Building ครับทั้งภาครัฐแล้วก็ของเอกชน เราต่อยอดไปถึงลักษณะที่เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และที่สำคัญเนี่ยต่อยอดไปถึงลักษณะที่เป็นจังหวัดก็คือ Smart
ทั่วประเทศครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นพื้นที่เราก็จะเห็นมี AIS มี DTAC มี True มี NT มี 3BB มีที่เป็นเอกชนลงทุน อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ห่างไกลหรือเราเรียกเป็นพื้นที่ C C บวกในพื้นที่เหล่านี้ก็จะเป็นภาคไม่มีเอกชนลงทุนเพราะลงทุนแล้วก็คือไม่คุ้มกับการเพื่อที่จะให้ที่อยู่พื้นที่ไกลๆอยู่บนเขาบนดอยพื้นที่ชายขอบสามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตใช้มือถือได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาครัฐตอนนี้การจะเป็น smart city ของเราเนี่ยเราต้องมี infrastructure ด้านดิจิทัลครอบคลุมทั้งหมด ประเทศไทย 70,000 หมู่บ้านตอนนี้มีสามารถเข้าถึง พอพร้อมเสร็จปุ๊บการที่เป็น Smart City ก็มีอีกหลายอย่างจะเป็น Smart Education Smart Hospital Smart อะไรต่างๆ เกี่ยวกับด้าน Security มีเยอะแยะไปหมดเลย TKC เองเนี่ยหลังจากเราเข้าตลาดเมื่อวันที่ 17 มกราคมเองก็ตั้งเป้าว่าตัวขับเคลื่อนในการสร้าง revenue ของจะมาจากเชี่ยวชาญของเราก็คือ core ธุรกิจธุรกิจต่อมาก็คือ Smart ลงทุนที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ ก็น้อยลง ตัวที่มาขับเคลื่อนในการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มของ TKC เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจใหม่ๆนั่นเลย พูดถึงรายได้ของตั้งเป้าจะโตประมาณการ 20%โตขึ้นทุกปี ที่แล้วที่เราปิดงบไป เราแจ้งทางตลาดไป เราก็มีรายได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่า ปีนี้ตั้งเป้าก็อีก 20%ก็น่าจะประมาณ 3,000 ล้าน Gross margin ของเรา average เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17-18% ก็เราก็พยายาม maintain gross margin ให้อยู่ครับอยู่ที่ 18% net ของเราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 7-10% ในแง่ของการลงทุนเนี่ยเราลงหลักๆเนี่ยเราลงทุนในคนธุรกิจใหม่เนี่ยเรามองอยู่ 2 หมวดด้วยกัน หมวดแรกก็คือในเรื่องของการทำ M&A เพื่อมาต่อยอดฐานของเราเนี่ยให้กว้างขึ้นแล้วให้เข้มแข็งขึ้นที่2เนี่ยที่เรากำลังศึกษาที่ลงทุนเนี่ยคือการทำเกี่ยวกับศูนย์ซอฟในแง่ของ Cyber Security กับพันธมิตร ตอนนี้ก็คืออยู่ในการพูดคุยในการทำดีลอยู่ที่เราเซ็น MOU จะเป็นการเสริมจุดแข็งในแง่ของด้าน Smart App สิ่งที่เราจะทำเพิ่มมากขึ้น AOT เนี่ยที่ก็อาจจะทำถึงขนาดที่ว่าเขามีแอปตอนเราออกจากบ้าน เราสามารถรู้เลยว่าเราต้องใช้เวลากี่นาทีในการเช็คอินจนกระทั่งเข้าไปถึงเครื่องเลยถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยเขาสามารถทำได้ว่าคำนวณออกจากบ้านรถติดเท่าไหร่ถึงสนามบิน จากสนามบินใช้เวลาเท่าไหร่ในการเช็คอินใช้เวลาเท่าไหร่ในการต้องผ่านเอ็กซเรย์และใช้เวลาเท่าไหร่ในการผ่านตม.จนกระทั่งถึงเครื่องเลย เราก็จะบริหารจัดการเวลาผู้โดยสารได้ อันนี้เรามองว่าเป็น smart เป็นโอกาสที่ TKC กับพันธมิตรของเราเนี่ย จะสามารถที่จะขยายไปที่ต่างๆได้ ซึ่งผมว่าอย่างคู่แข่งที่จะทำได้ครบทั้งหมดเลยเนี่ยก็ผมว่ายังมีน้อยราย สัดส่วนเกิดมองจากปีที่แล้วเราเองเนี่ยสัดส่วนของภาครัฐเนี่ย 65 เรานโยบายบอร์ดคือต้องการให้ลดสัดส่วนเนี่ยจาก 65 ลงมาให้อยู่ที่ลดมาทุกปีเลย 65 ปีละ 5% นะเป็นอย่างน้อยเราก็ตั้งเป้าว่าอีก 3 ปีนะครับเราจะรัฐเอกชนเนี่ยก็จะอยู่ที่ครึ่งๆเลย
Just a